นี่เป็นสวนของพ่อใหญ่อีสานบ้านโนนด้วยครับผม
ครับสวัสดีครับ
เพิ่นก็ปลูกผักคือกัน
วันนี้ก็
เสี้ยนหาปลาได้พี่น้อง
มาปลูกผัก
ปลูกผักคือกัน
ไปครัวอีสานบ้านทุ่ง
ผมแปลกใจอย่างเดียวแต่ว่าเพิ่นปลูกแล้วบ่ขายนี่แหละ จะได้กินเบิด
ก็ไว้ให้ ครัวอีสานบ้านทุ่งขายก่อน
ขายเบิดก่อน
กันที่ขายเดี๋ยวถ้าพุ่นขายบ่ได้ก็ยาก
โอ้น้ำเพิ่นแม่พุ่นน่ะพุ่ง ตัวนี้เป็นสายน้อยเด้อครับพี่น้องสายสองหุ่นเด้อพ่อใหญ่เนาะ แม่นบ่ สอง
เนาะ
สองหรือสาม
สามหุ่น
ท่อสามหุ่นแต่ข้าวโพดนี่เป็นสี่หุ่น
เพิ่นว่าสิจ่าย
สายหน่อยพุ่งแห้ง ผักงามๆเลยพี่น้อง ครับ พุ่นผักหอมผักชีเพิ่นก็งามๆพี่น้องมึงระบบน้ำ ระบบน้ำก็เฮ็ดคือกันนั่นแหละครับแต่ว่าต้นนี้สายสิน้อยกว่า
ว่าตัวพุ่ง พุ่งดีเลย
พุ่งดีเนาะพุ่นแหมสุดท้ายพุ่นพุ่งงามๆพุ่น เพิ่นก็ปลูกผักบ่หลายชนิดเด้อพี่น้องเป็นสลัดครับผมสลัดยองนี่แหละแล้วก็กวางตุ้งครับผมแล้วก็หอมผักชีครับ โอ้ขึ้นชายกำลังขึ้นเต็มเลยนี่
แต่ตอน วานเทื่อนึงแล้วบ่ขึ้น
เด้อ
เอาวานไม้บ่
อันนี้กวางตุ้งที่พ่อใหญ่ซื้อเม็ดมื้อนั้นบ่
เออ
ที่ไปกับผมแหม
อ่าฮะ
ต้นใหญ่ดีเนาะลำต้นเขาอวบใหญ่เด้อครับนี่ กำลังออกดอก
ลำใหญ่
ลำใหญ่
ตัวนี้ลำใหญ่ดี
ใหญ่เลย
แบบตัวงามๆเป็นต้นมันใหญ่ๆดี
อันนี้หมู่นี่หมู่ใดครับ
คือกันนี่แหละหมู่เดียวกัน
นี่แหม
เออ
ต้นนั้นจะต้นก็คุงยางบ่น่ะ
ต้นนี้เอามาแปะบ่ต้นนั้นบ่
เออเอามาเปะ
ต้นนี้งามเลยเนาะ
ตัวนี้มันไม่เปะแต่น้อยๆบ่งาม
พอขายแล้วพ่อใหญ่กำลังดอก เห็นไหม
อยากให้ดอกเหลืองๆเพิ่น
โอ้นี่แหมอู้ลำต้นใหญ่ครับพี่น้องเบิ่ง ขายเหมาแปลงเลยสิเก็บไปขายเองดอก
เอาฮะ
<laughs>
มันบ่มีดอกคันแบบนี้ถึงมันก็ตัวมันดอก
แม่นอยู่อู้ยนี่แม่นี่แม่ ข้างหลังนี่
แล้วประกาศอย่างมันใหญ่
นี่นะ มาจากเมืองเลยนะพ่อใหญ่
ๆเป็นเรื่อยกันเลย
บ่เอา บ่เอาใบดอกมันเนี่ย
ผสมพันธุ์เขาจะเอาไปเห็นยังใหญ่ๆกัน
ก็ไปโอ้ยก็บ่แม่นตัวนี้มันกวางตุ้งบ่ ฮะบ่แม่นกวางตุ้งนะ
บ่ กวางตุ้งแบบใหญ่แบบใด
เป็นที่แบบเฮาปลูกปีกายนี่บ่ บ่แม่นนะ
ต้องไปบอกลุงยังดอกเอามาใหญ่ค่ะ
เนี่ยแม่นไม่ใหญ่เดี๋ยวเอาเม็ดให้ผมบ่ นี่ตัวใดเอาเม็ดตัวใดให้ บ่ได้เอาให้นะ คือบ่เอาให้เนี่ย <laughs> เอาไว้ดอกมันแน่นี่แหม เอา
ยังบ่หลายเลยเอามาวานนั่นแน่น่ะ
เอามาเขาสิซื้อบ่
เนี่ย โอ้พ่อใหญ่ใส่ไปเลย3ต้น10
ย่านเขาบอก
บาท
เนาะไปเขาก็สิเห็นก็มันงามแท้
พวกพวกนี้สิ
เขาต้มจับฉ่ายเนาะ
จะไปต้มไปแกงไหมไปต้มไหมถ้าไปกินสดคือสิบ่แม่นเออ
หมูนี่เลยเขาต้ม จับฉ่ายนี่นี่ล่ะ
แต่ผมมักหมู่นี้นี่
มันนี่หวานเนาะ
หมู่นี้ต้นลำต้นเขาอวบงามดี
เบิ่งมันรู้เนี่ยช่วงมันออกดอก ยาวๆอย่างน้อยสิงาม
เออ พอสวนหมู่นี้สิเน้นแต่ปุ๋ยคอกเด้อพี่น้อง
ก่อนสิปลูกก็รองพื้นด้วยปุ๋ยคอกนะ
แม่นครับปุ๋ยคอก
ต้นหวานออกเลย
ซื้
เพราะว่า
อแต่ปุ๋ยเขาก็หมดหลาย
แม่น
อยู่
<laughs>
จังสิได้ครับปุ๋ยจังหยังดอก
บ่ต้องไปคิดดอกตัวนั้นเอาแต่ความสุขก็พอ
ปุ๋ยคอก ปลูก ครัวอีสานบ้านทุ่งก็ขายจน
ขายจนรวยล่ะ
เป็นเดือนน่ะได้เงิน
<laughs>
ว่าบ่ฮู้ไปใส่เป็นหยังหมด
นอนยามคืนก็นอนบ่หลับพี่น้องเด้อ
พอเสียเงินไปดาวน์รถอยู่นี่
โอ้ว่าจะหนูกัด
มักดาวนะมั้
ยั่ง
ดาวมอไซค์ <laughs>
<laughs>
แต่บ่มีแนวทรงวัดมันสิบ่มัน
แน่นอน เออกันติดงวดนี่สิมันแน่เนาะ
แม่น
ย่านห่าง
บ่มีเงินซื้อสดคือพ่อใหญ่ดอก
เออ พ่อใหญ่เบิ่งแต่รถหลายโพด
<laughs> พ่อใหญ่รถหลายคันเนี่ยอยู่เฮือน
รถ อาณารถแมคโคร
<laughs>
ลูกหลานเล่นนะ
โอ้รถแมคโครเด้ ผักชีก็ลำใหญ่ๆเนาะนี่แหม
นี่ต้องเอาไว้เนาะ
ผักชีปลูกห่างลำสิใหญ่เด้อครับถ้าปลูกห่างต้นสิใหญ่นี่
นี่ห่างกันตัวนั้นตัวน้อย
คัน อยากได้ก็
โอ้นี่พันธุ์ใหญ่บ่
ท่านใหญ่
อ๋อ
เอาเบิ่งก็มันหยัง
ปลูกห่างเด้มันห่าง
ปลูกห่าง มันเป็นพันธุ์ใหญ่พันธุ์น้อยนำเนี่ย
แม่น
ของผมนี่ว่านนี่ทียิบเลยของผม
ตัวท่านใหญ่
อันนี้ห่างมันบ่ได้หลายดอก
ลำบ่ใหญ่
กันทีเด้
อันนี้เล็บเชิญหายมา
ลกไป
ทำอุ่นมันเป็นล่ำตัวไหน
พูนนะ
ก็ว่านว่า
ผักชีนะ
แม่นตัวนี้เล็บใหญ่คือมาก
ครับ
ต้นว่านก็ว่ามันหนาแล้วเวลาออกก็บ่ค่อยหนา
ของผมวานทีมันเลยบ่เป็นลำใหญ่ ของผมวานที เม็ดมันหลายก็เลยวานที
อยากได้หลาย
ยะลีเม็ดเหลืออยู่นะตัวนี้ ฮะ กวางตุ้งนี่ไหม นึกพ่อใหญ่
เหลือ
บ่ได้มาวานมึงเลย
เหลืออู้เหลือหลายแห้ง
รู้จัก มันผสมกันมาเนี่ยมันจะมันเป็นไง
มาแม่หลายแห้งเขาเอามาให้หลายเลย
เนี่ยมันโอ้หมายถึงว่าเม็ดผสมกันมานะ
เออเมื่อวานน่ะ เฮาบ่ฮู้ว่าเขาให้มา
เตี่ย
เลยบ่ฮู้ว่ามันเป็นพันธุ์อิหยังนี่นะ
อ๋อ
ก็ว่าแต่เขาเขียนไว้แต่ว่ากวางตุ้งเนี่ย
โอ้มันผสมกันเลย
เลยมาวาน
เมื่อวานเป็น
วานก็มันเกิดห้างเนี่ยบ่ได้
ต้นมามันเป็นต้นสายต้นยาว
เอาไปแปะไปปลูกเดี๋ยวซ้ำนี่วะ
เตี่ย แต่เขาคงก็ไม่มองวานอีกแล้วบัดทีนี้
นั่น
ของผมน่ะบ่มีบ่อนหว่านของผมมันเต็มหมดเลย เต็มแปลงเบิด
โอ้แต่ตัวนั้นก็พอแล้ว
ครับ ไปปลูกปีหน้าพุ่นดอกปีนี้มันเริ่มสิฮ้อนแล้วเนาะ
ฮ้อนแล้วเริ่มฮ้อนแล้ว
ถ้าฮ้อนแล้วก็สิเริ่มปลูกยากเด้อพี่น้องปลูกผัก สิปลูกได้แต่ผักบุ้งเท่านั้นแหละฮ้อนๆนี่ ไปขายใส่ผักบุ้งร้านเนื้อย่างเขาก็หมูก็แพง
ปลูกก็ ยามหน้าฮ้อนก็ต้อง ปลูกยากอีหลีแหละ
ปลูกยากหน้าฮ้อนปลูกยาก
ขนาดมุงแสลมยังบ่ได้
แม่นอยู่
ปีกายก็ยังมุงเฮ็ดมุงอยู่ ตรงนี้ พอขายแล้ว
พอแล้วพอเก็บขายแล้ว ต้นอวบแล้ว
มันทาแต่สลัด นี่แหละมันบ่ดอก
นี่ส่ำนี้ก็พอเก็บขายนี่พ่อใหญ่ นี่นะส่ำนี้ก็พอเก็บขายแล้ว คัดเอาที่ต้นที่กำลังออกจอดอกไปขาย
นี่ก็มีกันพออยู่
เออนี่แม่นส่ำมันกำลังพอขายเลย
แต่
ที่กำลังเอาขึ้นดอกจักหน่อยพูนส่ำต้นพูนพอดีพูนกำลังขึ้นดอก
มันได้ดอก ดอกแห้งๆนะ ดอกเหลือง
อ๋อ
เขามัก
เออแม่นเขามักดอก
เวลาไปขาย กล้วยหาแต่ตัวนี้เลย
นี่เด้นี่
ตัวดอก
ส่ำนี้มันพอดีบ่นี่
เอออย่างนี้นี่ก็ได้ซ้ำนี่เลย
นี่พอดีเลยนี่ กำลังดอกนี่แหละนี่เบิ่ง
อันนี้ซ้ำนี่พอดีแล้วนี่
ลำต้นใหญ่ๆนี่ พวกนี้บ่หยาบเด้อครับ กรอบ มันสิบ่หยาบมันอวบมันกรอบ
ก็ไปเลย คน
พี่น้องเบิ่งดินเด้อครับ ดินนี่มีแต่ปุ๋ยคอกเด้อพี่น้องนี่ ปุ๋ยคอก ใส่ลงไปเลยพี่น้องถุงละ35บาททุกปุ๋ยหนึ่ง ใส่บ่อั้นเลยผักชีลาวเพิ่นปลูกห่างๆนะครับ ลำต้นเขาสิใหญ่ปลูกห่างแต่ของผมนี่ปลูกทีหว่านทียิบเลย
ประมาณอีกสัก อาทิตย์หนึ่งไปแล้วนั่น
บ่ถึงปานนั้นดอก
ฮะ
พ่อใหญ่ต้องเลือกหมู่ดอกไปขายก่อน
เออสิเลือกอยู่ให้แต่มันออกดอก
แบบย้อนๆไปขายแหมย้อนที่ดอกไปขาย ถ้าสิรอพร้อมกันบ่ได้เพราะว่ามันออกบ่พร้อมกัน
บ่ให้แต่มันตัวใดมันมีดอกพอขายก็สิ ย้อนเอาล่ะ
งามเลยแต่น้อย ขายได้เงินหลายบาทอยู่น้อยๆนี่
จากบาทแล้วเนาะ
<laughs>
ปลูกบ่หลาย